คือภาคเนี้ยมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ให้สร้างโลก
อ่า
เหมือนเป็นการวิวัฒนาการของโลกแล้วก็มีตอนจบสองแบบ แบบแรกคือ
อือหือ
เป็นเหมือนที่ไปดูรีวิวมามันเหมือน โลกกลายเป็นภูเขาไฟ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเหมือนวิวัฒนาการของโลกที่แบบเหมือน
อ่า
พวกมีเครื่องจักรจักรกลอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เดี๋ยวเราจะเอาให้จบสองแบบเลยโอเคปะ
ได้เลยพี่โอเค
คือภาคเนี้ยเคยเห็นตอนเด็กเว้ยแต่พี่ไม่เคยเล่น แล้วพี่เพิ่งมาเห็นตอนที่แบบโตมาแล้วอะเดาเลย
อืม
จานนี้ไม่น่าเกี่ยวจานนี้ไม่ทำอะไรวะ
อืม กินข้าวพี่แบบ เอาไปกินข้าว อืมเริ่มต้นโหนี่มันเหมือนยุคไอ้นี่เลยยุคแม่เหล็กเริ่มต้นจากเฟืองไว้พี่ทุกอย่างต้องเหมือนจบที่เฟือง
ไม่เว้ย ไม่เว้ยพี่เห็นไข่
เนี่ย ไข่ ทุกสิ่งเกิดจากไข่
ไข่แล้วแหละ
ส้มๆมันคืออะไรอะพี่พระอาทิตย์เหรอ
พี่ว่ามันต้องวิวัฒนาการเป็นพระอาทิตย์ด้วย
อืม
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะภูเขาเราก็ต้องมีลม
ภูเขา มีลมจะได้ยินไม่อะภูเขาไว้อัพ
ไข่เนี่ย
ไข่ผมว่า
ไข่นี่ไม่น่าใช่ละ
เหมือนนี่มันอยู่เหมือน
เหมือนล้อฟักอ่ะ
มันเหมือนสร้างโลกยุคไดโนเสาร์
เฮ้ยแล้ว16อันเลยนะเนี่ย
พ่อ
ก็จบวันไหนวะนะนี่ไงไข่โต
เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่ต้นไม้ไผ่ผมว่ามันจะแบบวิวัฒนาการเป็นแบบกังหันบ้าแบบกังหันลมอ่ะนั่นนี่
แล้วน่าจะใช้กับลมนั่น
อืมนั่น
อ้าว
อันนี้เป็นฝนตกเหรอ
อารมณ์เหมือนคาร์บอนไดออกไซด์ฝนเกิดจากอะไร
ฝน นั่น
ไม่รู้เด
นั่น
พี่ก็ไม่รู้
ไม่รู้
เนี่ยตอนเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะ
นั่นไม่เรียนวิทย์ซะด้วย
เฟือง
อืมเฟืองคงเป็นโรงงานไข่แตก
นั่น
เอ้า
เฟืองกูแตก
นี่ไงฝน
<laughs> กังหันแตกไปแล้วครับ
แม่เหล็ก
อันนี้คืออะไรวะกดไปก่อนน็อตเหรอนั่นคืออะไรอ่ะ
ไข่แตกโรงงาน
พี่ว่า
ไอ้บล็อกกลมๆนี่คงเป็นบ้านไหม
บล็อกกลมๆหรือบล็อกเหลี่ยม
เนี่ยบล็อก <laughs> เหลี่ยมๆตั้งโรงงานบินออกนอกจักรวาล
ๆเฮ้ย บินไปแล้ว
อืม
อะไรอ่ะ
เนี่ยคงเป็นแบบแกนกลาง
หรือว่าอันนี้คือพระอาทิตย์ไม่ใช่หรอกพี่ว่าลูกกลมๆกับพวกนี้ไว้สุดท้ายเลย
อืม สี่เหลี่ยมมันเหมือนทีวีนะมันเอาไว้ทำอะไร
จานแล้วกลายเป็นจานดาวเทียมไปแล้ว
ออกไปนอกอวกาศแน่นอนไอ้ลูกกลมๆนี่เป็นแหล่งพลังงานด้วย
เป็นไปได้นี่รับสัญญาณ
สัญญาณดาวเทียม ส่งบันได
ตึกเหรอโอ้โห level max
แม็กวงกลมแม็กอันแรกเราลงถ้าเราลงไข่เนาะ
ไข่ เวล max อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้ว่าตูดคืออะไรอ่ะ
อืม
จานดาวเทียมจานดาวเทียม max
ไอ้นี่ป่ะพี่ไอ้ไม่มันเป็นไอ้นั่นแหละไอ้ที่มันยิงไอพ่นออกมาแล้วมันบินขึ้นอ่ะ
โอเคคือไอพ่น
อืมมันคือไอพ่นนะ
ถ้ามัน max อย่างเงี้ยทั้งคู่แสดงว่าแล้วเราลงตอนหลังด้วยนะประเด็นอะ
เราลงสูง เราลง7กับ9
7กับ9แสดงว่าไม่ใช่แหละกังหันยังไม่อัพเลยเพราะว่าพายุตีทิ้งไปหรือว่ากังหันก่อนวะ
ลองไหมพี่
ก็ดี
มีลม
เราจะทำยังไงให้กังหันมันไออัพวะนี้ไปพี่เห็นมันเหมือน ลุงกดภูเขาก็ดีกว่าวะ
อ๋อ
อ่ะ
ภูเขาพายุไหม
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
ภูเขา แล้วก็พายุป่ะเพราะเป็นลม
พายุเป็นลม
อ่ะ
นี่ภูเขาอ่ะ
อ่าไงต่อไอ้กล่องกล่องมันคืออะไรนะ
ไอ้กล่องเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าพี่มันลงไปเหมือน
นี่ไง
สี่เหลี่ยมอะหน้าโตเกิดฝน
อ้าวรอบนี้ไม่เกิดฝน
เฮ้ยเริ่มที่ภูเขาไฟอาร์ไม่เกิดฝน
แสดงว่าอาจจะเป็น ฉากที่เราจะทำไว้นะที่อีกฉากหนึ่งอะกังหันก่อนใช่ปะเฟืองอะ
เหรอ โอ้โหอ๋อนี่ไงภูเขาไฟอัพ
เฟืองอะลองอันนี้ดิ
อันนี้ไอพ่นนะพี่เนาะคงจะยิงออกไปข้างนอกโอ้ยนี่ไงอัพลาวาไอลมโอ้เอ้า
เออนี่ไง เฮ้ย แตกแยะพายุนี่ไว้ตอนหลังเลยเปล่าวะเนี่ย
อายุเข้า ไข่
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ
ไข่ไดโนเสาร์แน่นอนเลยนะเอ้า ไอ้ภูเขาไฟเหมือนจะ แห้งไปแล้ว
เออ
จานดาวเทียม ไอ้กลมๆมันคืออะไรวะนะ
ไม่ได้ใช้อีกแล้วเพราะว่าพายุแม่ง
อืมมันพัด
ลองกดไปก่อน
ทีวี ไอ้ตัวเหลี่ยมๆเหมือนหุ่นยนต์
เออ แสดงว่ามันคือหุ่นยนต์แน่เลยวิวัฒนาการเป็นหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ อ้าวเขาจะโอ้โห จานแม็กเหมือนเดิม
อันนี้ก็แม็กเหมือนเดิมแสดงว่า
อันนี้ก็แม็กเหมือนเดิม
ไว้หลัง งั้นเราเอาฉากจบไอ้แบบนี้ก่อนเหมือนเดิมให้ภูเขาไฟระเบิด
ลอง ได้พี่ ออกไฟระเบิด
อะไรต่อนะ
จำไม่ได้เหมือนพายุไหมพี่ผมจำได้น่าจะเป็นพายุปะเอ้ยท่อเหล็กเลยท่อเหล็ก
กดไปแล้วอ่ะ
ไอ้กลมๆอ่ะ ข้างไข่ พายุเอาไว้พัดอะไรอ่ะ เหมือนภูเขาไฟระเบิดนะต้องมีไข่ไดโนเสาร์
เราต้องทำไงให้พายุแม่งพังไปก่อนวะ
อืม พายุอัพ
ไอ้จานไอ้พวกนี้ไว้หลังเลย อืม เฮ้ย
เฮ้ย เอา อันนั้นโดนพัด
แล้วทำไมภูเขาไฟไม่ระเบิดอ่ะ
อืม
อ๋อ
มันจบได้หลายแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไอ้ปล่องควันอะถ้ามันไปโดนภูเขา มันจะมีฝนแล้วทำให้ไม่เกิดภูเขาไฟป่าวะแต่ถ้าไม่โดนมันจะกลายเป็นภูเขาไฟ
อือฮึ
เดา
ภูเขาไฟ อืม ไข่
นี่ไง
นี่
เฟืองอุ้ยแต่ที่จริงลูกกลมๆก็น่าสนใจเอาที่ว่าจะเอาวางไว้ก่อนนะเนี่ย
อืม
ไปเลย
มันคืออะไรวะไอ้ลูกกลม
พี่เห็นมันโตเป็นเหมือนบ้านอะ ยาว จอไป
อ๋อ โอ้เรามีจออัพ เฮ้ย น่าอยู่นะเนี่ยอันเนี้ย
เออ
หรือว่าเราต้องบินขึ้นไปข้างบนอันสุดท้าย
เป็นไปได้
ใช่ ส่งสัญญาณ ไข่จะแตก
อ่ะ ไป
บันได แต่รอบนี้ภูเขาไฟยังไม่ออกเลยพี่
เออว่ะ ทำไม
นั่นสิจบแล้วด้วย โอ้
แสดงว่าพายุอย่างเงี้ยถูกแหละ
อายุถูกแล้วกังหันถูกแล้วต้องมาอยู่ด้วยกัน
แป๊บหนึ่งนะรอบแรกที่เรากดที่ภูเขาไฟระเบิดออกมา
อือฮึ
เรากด
อาจจะทง
อะไรก่อนวะ
เหมือนจะลงท่อเหมือนจะลงพี่ลงอะไรนะผมจำไม่ได้
ท่อที่สองปะ
ลงท่ออันที่สองใช่แล้วก็ไม่ก็พายุก็ภูเขาอะ
น่าจะภูเขาว่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม เอาใหม่ ท่อ
อ๋อ
ภูเขา พายุ
พายุ
แล้วลงอะไรต่อวะเนี่ย
แล้วลงอะไรต่อ
อ่ะเฟือง
<laughs> ใคร
เนี่ยภูเขาเปลี่ยนไวจัดเลยรอบเนี้ย ไอ้นี้ไม่ได้วะถ้าจำได้พี่จำได้ว่าเราลงปุ๊บ
อื ไอ้บล็อก
อันไหนวะที่เราลงแล้วมันตบทิ้งไปอะ
ตบ
เฟือง
ตบเฟืองเหล็กเหรอพี่ไอ้พายุไปตบเฟืองเหรอ
เออ
ใช่ไหม
เหมือนตอนนั้นพายุมันตบเฟืองปะ
เนี่ยอันนี้มันพายุมันไป เอ้า
นั่น
เนี่ยมันอุ้ย อะไรอะเหมือนเครื่องทำเหมือนพวกไฟฟ้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย โบนัส
นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นฉากภูเขาแล้ว
นี่ไงพายุ
ภูเขาระเบิดอะ นี่โบนัส
อือหือ เอาให้ถูกเอาให้ถูก
อีกนิดนึงไข่ ไข่มันจะไปอยู่ตรงไหนวะ เอาลองลงไข่ก่อน
อืม
อ้าว
ไข่โอ้ยนี่ภูเขาไฟสองอัน
จอแล้วจอจะไปอยู่ไหนอะอ้าว
อ้าวจอลงมาอยู่ในนั่นแล้ว บันไดลงไปไหน
เออ เดี๋ยวนะ
อืม
ไอ้แผ่นแดงๆแผ่นแดงๆไอ้แผ่นหน้าจอทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
บินออกไปเลย
บินดิรอบนี้ไม่บินวะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะมันระเบิดไม่มันจะระเบิดไหม
พี่ว่าระเบิดหรือเปล่า
บันไดภูเฮ้ยเออพี่เห็นไหมไฟมันแลบออกมาแล้วน่ะ
เออ
พ่นไฟ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยน่าอยู่พี่
เอาจำก่อน พี่ว่าถูกทางละ
ไอ้ที่มันเลเวลหนึ่งคือทีวีมันทีวีไม่น่าใช่เลยมั้งพี่เนาะ
อืม
มันเลเวลหนึ่งเลยอะไข่ด้วยไข่ศูนย์
พี่คิดว่านะไอ้ไข่อ่ะ น่าจะเป็น เหมือนอารมณ์เหมือนเอาไปวางบนทีวีแน่เลยอาจจะต้องทีวีก่อน
อืม
ไอ้จออะจอก่อนแล้วไข่แล้วพอพี่เห็น จอมันเป็นสีแดงเว้ยมันอาจจะแบบ ที่ความคิดนะ
อือหือ
ทอดไข่ป่าวะ
ทอดไข่ <laughs> แบบนี้ไหมพี่ไอแบบที่มันไข่เวลามันจะฟักมันต้องแบบทำให้มันอุ่นอะ
เออ
พอมันอุ่นแล้วมันจะออกฟักออกมา
เป็นไปได้ แป๊บหนึ่ง
ใช้ความร้อน
หนึ่งสอง อ่า
อ่า
กังหัน
กังหัน
ท่อ
ท่อ
กังหันท่อภูเขาพายุ กังหันท่อภูเขาพายุ เฟืองกังหันท่อภูเขาพายุเฟือง หุ่นยนต์
กังหัน
โอเค
ทำไม กังหัน
หัน ท่อ
ท่อ ภูเขา
ภูเขา
พายุ
พายุ
และอะไรต่อผมจะไม่ได้แล้ว
เฟือง
เฟือง อืม
หุ่นยนต์
อืมหรือจริงๆแล้วแบบเราบินออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมไม่บินตอนหลังปกติเราบินหลังสุดใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
ปกติเราบินเพราะว่ามันขึ้นแม็กตลอดอันนี้ไปไม่ได้แล้วก็ไปหมุนไปโดนเฟือง
ไม่หมุนเปลือง
ปั๊บ นี่ไง
นี่นี่เจาะ
เป็นสว่านว่าสั้น น่ะ เราลงไว้นี่ก่อนเลย
อืม ไอทีวี
ที่หรือที่จริงมันไม่ใช่ทีวีวะไม่ใช่แบบเราไปลงคลิปปุ๊บคนมาเม้นไอ้พวกนี้มันโง่จังวะมันไม่ใช่ทีวีไม่ใช่นะ
นั่นดิพี่ ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไง
ไข่
อ้าว
นี่เอ้านี่ไง
เอ้าไข่
ตอกไข่กิน ไข่ดาวเหรอ
ไอ้เหี้ยแบบพี่ถูกด้วยวะ ไอ้ตอนแรกคิดว่าแบบเออแบบที่ไอ้บอกก็น่าสนใจแสดงว่าจานเนี่ยไว้กินละไอสัตว์
เออ เออจานอันเนี้ยเอาไว้กินไข่ ชัวร์
อ้าวนี่ไง
อืม
เฮ้ยบันไดหรือไอพ่นก่อนวะ
แล้วลองบินไหมบินก่อนบนไดไหมพี่ลองสลับไหม
บินก่อนโอเค
นี่ไงมันจะเอาไปไหน
อ้าวอ๋อนี่ไง
ไม่บินด้วย
เฮ้ย
เอ้าไปเฮ้ย
อะไรอ่ะ มันกลายเป็นอะไรอ่ะ
นอนเก่าแล้วนะ บันไดมันเอาไว้ทำอะไรดีกว่า
เออ
เอาอัพอัพอัพ
เอากลายเป็นของกินเฉย
อุ้ยอัพเยอะนะ
เฮ้ย
โอ้
มาดี
มาดีมาดี บันไดเลเวลหนึ่งของใครไม่น่าใช่
บันได อาจจะต้อง
อัพสุดท้าย อืม
อะไรก่อนดีวะ หุ่นยนต์นี่ก็จำเป็นนะ หุ่นยนต์ จานเนี่ยถูกมาถูกแล้วหรือ ไข่ มันทอดตอนไหนก็ได้วะ อ่ะเหมือนเดิม อะไรก่อนนะ กังหัน
อ่ากังหัน ภูเขา
ภูเขาท่อ
ท่อ ภูเขาลม
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ภูเขาไม่ตันปะ
ไม่ตันมั้งพี่ หรือเราต้องสลับ
อีกทีหนึ่ง
กังหัน
กังหัน
ภูเขา
ภูเขา
ท่อ
ท่อ
แล้วเราก็ลงลม
ลม
เนี่ย แต่เนี้ยที่เหลือก็ เมื่อกี้เราลงอะไรต่อ
นั่นดิ
เราลงไข่หรือเฟือง
เราลงเฟือง แต่เฟืองตันนี่ใช่ป่ะเมื่อกี้
เฟืองตัน ใช่ป่ะพี่ถูกแล้วลมแล้วก็ต้องลมแล้วก็ให้ลมมันไปเฟือง
อืมงั้นเราจะเอาเฟืองหรือเอา หุ่นยนต์ก่อน
อืม ไม่รู้อะพี่
ไป
ลองหุ่นยนต์ก่อนก็ได้
เมื่อกี้เราเฟืองไปแล้ว
แล้วค่อยเฟือง
แล้วก็ อันนี้ เนี่ยพี่ว่าประมาณนี้ถูกทางละ
ปึ๊บ พอเราภูเขาไฟมันมาเราลงไอ้สี่เหลี่ยมแล้วเราก็ต้องทอดไข่
เดี๋ยวมันปัดเฟืองทิ้ง
เอ้าแสดงว่าเฟืองต้องอัพก่อนหนึ่งเวล
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
ไม่ได้นี่ใช่ไม่ได้แหละแสดงว่าเฟืองต้องอัพก่อนหนึ่งเวล
อันนี้ แล้วก็ภูเขา
เขา ท่อ
ท่อ
ลม
ลม
แล้วเมื่อกี้เราลงอะไรนะพี่
เมื่อกี้ลงหุ่นยนต์
เราสี่เหลี่ยมเรามันลงเฟืองไหม
เราลงต้องเฟืองก่อน
แล้วก็ต้องลงให้เฟืองมันอัพ
ใช่เดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยอยู่ที่ว่าจะเอากลมๆบล็อกก่อนนะ
ลองสับไหมพี่ลองไอ้บล็อก สี่เหลี่ยมเหลี่ยมมาต่อไหมใช่พี่เมื่อกี้เพราะว่าเราสี่เหลี่ยมแล้วก็เฟืองเลยลงเฟืองและสี่เหลี่ยม
อืม ปึ๊บโอเค
อ้อมา
อ่า อืม
อ่ะไปที่เดิมกลับมา
อืมแสดงว่าปกติมันจะวิ่งไปกังหันหมุนเร็วขึ้นอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
แต่อันนี้ติดพายุมันเลยไปไม่ได้
พอ พอละวา อืม
อ่า
นี่พอลาวาไหลมาเราก็ต้องลงอันนี้ปะไอ้สี่เหลี่ยมกระทะทอดไข่
อ่า
กระทะ ทอดไข่
อ่า
ไข่จาน
อ่า ตอก เปาะ
ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องมีจาน
ไข่สุก
ปึ๊บ
ลงจาน
อ่าใส่ไข่ เรียบร้อย
อ่ะรอบนี้เอานี้ก่อนเลยอ่ะ รอบเมื่อกี้เราลงบันไดอันสุดท้าย
ปึ๊บ ใช่ใช่พี่ หุ่นยนต์ ไข่สุก
ปั๊บ
ลงกันนี้ อืม
ยังไม่จบปะวะ
ปึ๊บ อุ้ยไอจานไข่มันเป็นอะไรเป็นไข่ โอ้รอบนี้ลมตัน
แต่ร
จานตัน
อบนี้ก็ยัง
ตัน
ภูเขาอ่ะ
พวกเขายังไม่ตัน
ภูเขายังไม่ตัน
อืม
กับ
ลอง
ไข่ ไข่กับจานอันนี้มาถูกแล้ว
เรา อืม เราไล่ตอนแรกถูกแล้วไหมพี่แต่ว่าเราลองเปลี่ยนไหม
เออพี่ว่าอาจจะต้องภูเขามาอันสองแต่เราก็ลงภูเขาอ๋อ เราต้องเอาภูเขาอันสองปะ
ภูเขาอันสอง ลองไหมพี่
เพราะเรายังไม่เคยเอาภูเขาอันสองเลย
อืม
อ่ะ
ภูเขา
ป่อง
ก็ ก็ลม อ่ะ เอามาเสี่ยงแล้วเมื่อกี้เราลงเฟืองใช่ไหมมันไม่ใช่
ลม เฮ้ย แต่รอบเมื่อกี้เราก็ภูเขาก่อนปะวะ
ผมจำไม่ได้ น่าจะภูเขานะพี่
แล้วความจำสั้นซะด้วยดิ
เหมือนไอ้แถวบนซ้ายด้านตั้งแต่ซ้ายมาขวาจนถึงเฟืองมันจะแม็กหมดแล้วก็ลมแม็ก
เราไม่สามารถลงไอ้นี่ได้เลย หรือเฟืองว่าเอ้ยหรือ
หรือ มันต้องลงเฟืองต่อจากลมป่ะพี่ถูกแล้วป่ะ
ใช่ เปลี่ยนใหม่พี่รู้ละ
ถูกไหม
พี่รู้ละ
เป็นไหม
เราพี่จะลง หุ่นยนต์ก่อน
อ่า
แล้วค่อยไปเฟืองเอ้ยเราค่อยไปลมแล้วก็ไปเฟือง
ไปเฟือง อืม
แล้วก็กล่อง
แล้วก็หุ่นยนต์แล้วก็ลมเฟืองใช่ไหม
ใช่ ลม เฟือง
เฟือง
แล้วก็ลูกกลมๆอ่ะ
อืม
ใช่เหรอวะทำไมมันดู
ใช่ไหม <laughs>
ไล่พ่นกลัว
อันนี้ก็ต้อง ไอพ่นแสดงว่าไอพวก เราต้องที่มันต่อกันแน่ๆก็คือ
อ้าว
อ้าวเอาชิบหายช็อตโลก แสดงว่าไอ้ที่มันต่อกันแน่ๆก็คือ ไอ้สี่เหลี่ยมๆ แล้วก็ต้องไข่แล้วก็ต้องจานที่มันต่อกันแน่ๆถูกไหม
ใช่
เพราะมัน step มันคือทอดไข่มีจาน
ถูก
อืม
อ่ะเอาใหม่
จะต้องเอา step ก่อนนั้นให้ถูกก่อน
ตอนแรกมันอะไรนะ
เหมือนเดิม ไอ
พายุ
ใบพัดพี่ใบพัด
ใบพัด
ภูเขา
ภูเขา
ท่อ ท่อลม
ท่อ ท่อปั๊มมึงนะท่อแล้วก็ลม
ลมแล้วก็ต้องเฟืองถ้าเกิดว่าจะให้ มันต่อกัน เนี่ย และพอเราที่ผมจำมามันคือแบบนี้แหละแต่ว่า
เนี่ยแต่เราออกไปลงกล่องก่อนตลอด
เราต้องลองไล่เออเราไปลงกล่องเราลองไล่ลงอันนี้ไหมพี่
อ่ะลองไม่เอากล่อง เผื่ออาจจะแบบอาจจะพลิกเหมือนไอ้นี่ไงไม่ต้องรอ
ลองไม่ใส่กล่อง
level up แล้วก็แบบทุบ
อ่า
พังไปเลยอะไรเงี้ย
ปึ๊บ ลองหก
แล้วก็
อันนี้
อ่ะกล่องอ่ะ
ลงกล่อง
แล้วอะไรต่อวะนี่ไงไปละ แล้วมันก็เจาะ
ปึ๊บเจาะ เจาะเสร็จลาวาก็จะไหล ปึ้ม อ่าแล้วก็วาง ทีวีตาม step
ทีวี พี่ ลืมเปิดเพลงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปหาซาวมาใส่กันได้พี่
แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดเพลงให้ <laughs> เดี๋ยวผมไปใส่เพลงให้นะครับ
เออ
แล้วไข่
แล้วก็ลงไข่ จาน ตาม step
จาน
จาน อืม
แล้วอะไรวะ
ท่อไหมพี่ อันนี้ผมว่าเดี๋ยวเราต้องมาสับ ลองท่อถ้าตามน้ำอะไร
ท่อ
มีอะไรเป็นจากเดิมไหมอ่ะไม่มี ไฟขึ้น ไข่สุก
เหมือนเดิมปะวะ
เหมือนไหม ไอ้คือควันมันออกมาจากไข่มันมีเอ้ยไม่เหมือนพี่
เฮ้ย
นี่ไงหุ่นยนต์มาแล้วพี่เหลือหัว
เอ้า
ไอ้นี่มันหัวมันป่ะน่ะ
เฮ้ย
ผมไม่ใช่หัว
แขนขาแขนหายไปข้างปะวะเฮ้ย
โอ้ยไอ้นั่นขึ้นเป็นพระอาทิตย์เหรอเฮ้ยไม่เดิน
ไอเอส
เฮ้ยนี่แหละพี่ถูกแหละบนได
เอากลายเป็นรถไฟ
ถูกไหมอ่ะ
เอาไม่ใช่รถไฟ จบไหมอ่ะ
จบไหม เฮ้ยอัพเยอะนะพี่
โอ้ย
โอ้ยนิดเดียว
มาถูกทางอย่างนี้คือถูกทางแหละ
เรามาถูกทางแล้วบนไดสุดท้าย
ถูก
ถูกอ่ะลองไล่เอา
แรกกังหัน
กังหัน ภูเขา
ภูเขา
ท่อ ลมเฟือง
ท่อ
ลม
ต่อไปก็ลม
แล้วเราก็ใส่เฟือง
ลมแล้วเฟืองใช่ปะ
ใช่พี่
ลมแล้วเฟืองแล้วก็
step ตอนแรกผมว่าน่าใช่แหละ
ใส่อะไรวะไอ้ลูกส้มก่อนเหรอ
ลมแล้วก็เฟือง เราใส่พี่ใส่เฟืองพี่ต้องใส่เฟืองก่อน
อืม
เนี่ยแล้วเมื่อกี้พี่ใส่ลูกส้มแล้วพี่ก็ตามด้วยหุ่นยนต์ใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าเกิดแบบนี้มันก็ step มันก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมก็คือเราก็จะกลับไปใส่ลองมาใส่ไอ้เนี่ยลองท่อ
งั้นเรา เอาท่อวะ
ไอ้ไอพ่นเนี่ยนะพี่
เออ เราเรียกท่อไปแล้ววะติด
เออ เนี่ยแล้วเล่นนี้ก็
<laughs> อันนี้ก็น่าจะหุ่น
ต้อง เราก็จะมีดูสองทางเลือกเพราะว่า ไม่ไอ้ลูกกลมๆก็ไอ้สี่เหลี่ยมๆตรงสี่เหลี่ยมๆเพราะว่า
งั้นเราลองสี่เหลี่ยมๆก่อน เพราะมันคือหุ่นยนต์
ไอ้สามอันนั้นมันคือ step เดียวกันอะไอ้ไข่ไอ้จาน
อืมใช่ นี่ไงแล้วก็มาปุ๊บแล้วก็เจาะ
ต่อ อ่า พอทีนี้ไอ้นี่มันก็จะไหลไอ้ลาวา
อ่า ปั๊บแล้วก็วาง
ปั๊บแล้วเราก็ต้องใส่ไอ้จานน่ะใส่สี่ ใส่กระทะ
เขาเรียกกระทะ
งาน ใส่กระทะใส่ไข่
<laughs> แล้วก็ไข่
ใส่ไข่ใส่จาน
แล้วก็จานอ้าวแล้วลูกกลมๆเรายังไม่ลงเลยวะ ปล่อยแม่งไปก่อน
แต่ว่ามันก็ได้น่าจะต้องปล่อยไปก่อนนะ เพราะ step มันเรียงแบบนี้
อืม นี่ไง
นี่ไงอ่า
อ่ะ
ไข่กระทะ แล้วก็มีลูกกลม
ลูกกลม
อุ้ยลูกกลมไหลไปไหนอะ
ๆอ๋อ
เอ้ารอบนี้ไม่ เอ้า
เอากลายเป็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ จริงด้วย แล้วมันคือฉากลับปะเหรอฉากลับปะเนี่ยไอตัวเหลืองๆมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยแหละอันนี้น่าจะเป็นฉากลับ
อันนั้นมันต่างดาว
เชื่อเปล่า เกมเนี้ยอายุเท่าเองเลยนะเว้ยเอส
เป็นไงใช่เหรอพี่พี่ผมเลยปะ
เออ น่าจะของปีเดียวกับเองเลย
อืม
นี่ไงโห โห
วันนี้ไงภูเขาไฟ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เย็ดเค
อือหือ
พี่ว่าแม็กแล้วจบแล้ว
จริง
หรือว่าอันอื่นมันก็มีฉากลับวะ
ครับ น่าจะใช่นะพี่ผมว่า นี่ไงมนุษย์ต่างดาว
มากิน
เอาไปกินไข่แล้ว ไข่ ไข่จีไข่ดาว
เคพี่มองเป็นยินหยางวะ
มันโต มังกรพี่
นี่ไง เย็ดแค่
ไฟ
เย็ดแค่ อันนี้
เอ้ยนี่อย่างเท่
ที่เขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นของพระอาทิตย์
เท่อันนี้ มังกรเออนี่ไงแม็ก
ตอนเกตเฟรม